5 ราศีช่วงนี้การงานจะรุ่งไม่มีร่วง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีในช่วงนี้การงานจะรุ่งได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะมีข่าวดีในเรื่องการงาน มีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจหรือกิจการที่คุณทำอยู่ คุณจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าการงานเจริญก้าวหน้าแบบสุดๆ ไม่ว่าจะทำอะไรมีคนคอย support คุณอยู่ตลอด ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะมีความมั่นคงในการงานที่ทำเป็นอย่างมาก คุณจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้เติบโต มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ค่อยๆ คิด ค่อยๆ วางแผน แล้วทุกอย่างจะดีเอง ราศีเมถุนผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ในเดือนนี้ชาวราศีเมถุนจะสมหวังในเรื่องของงาน เพราะก่อนหน้านี้คุณทุ่มเทและทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจกับเรื่องงานมากๆ แต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจมากนัก แต่ในเดือนนี้รับรองว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทกับงานลงไปจะเห็นผลและประสบความสำเร็จทุกอย่างจะออกมาดีอย่างที่คุณตั้งใจไว้ คุณจะหายเหนื่อยแน่นอน ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ที่กำลังติดปัญหาในเรื่องของงานอยู่ ปัญหาในเรื่องงานของคุณจะได้รับการแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกอย่างที่ติดปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย งานของคุณจะกลับมาในช่วงขาขึ้นอีกครั้ง มีเรื่องดีๆเข้ามาทำให้คุณชื่นใจ ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ในเดือนนี้ชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์ได้เริ่มทำโปรเจกต์และโครงการใหม่ๆ สิ่งนี้จะเป็นผลงานที่ดีและทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ รวมถึงการเจรจาต่อรองในเรื่องของงานก็จะราบรื่น สำหรับใครที่กำลังรองานใหม่ ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีที่คุณต้องการ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ